สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแจก แจกตลาดฮาโลวีนกันนะคะ เทศกาลวันฮาโลวีนค่ะ อืม นี่ค่ะ เอ้าผิดคน อันนี้คืออัศวินก็คือก็เป็น อันนี้คือสัตว์ประหลาดนะคะ เราแต่งกันเล่นๆนะคะ ก็อันนี้ค่ะ มานี่กันเลยค่ะเพื่อน โอเค มาดูกันเลย มาดูกันเลยค่ะ ดูกันเลยค่ะ อันนี้เดินวนร้านกันดู มาเดินวนร้านกันดูค่ะ เดินวนร้านดู โอ๊ย กดกด จึงจะอุ้มเพื่อนมาด้วย ไปดูข้างนอกก่อนนะคะ สร้างเองค่ะ พี่สร้างเองหมดเลย สร้างเองหมดเลยค่ะ ออกไม่มีตัวเล็กยังออกได้อยู่ แต่ตัวใหญ่ออกไม่ได้ค่ะ อ่ะ นะ จะมารีวิวค่ะ <coughs> ข้างหน้านะคะ เป็นฟักทอง เป็น เป็นฟักทองเปิด อันนี้คือป้าย ป้ายอ่านนะคะ ป้ายไว้อ่าน ฟักทองแล้วก็เข้าไปดูข้างในก่อนเลย เราจะแต่งเป็นเด็ก เดี๋ยวขอดูชมร้านของเล่นก่อนนะคะ อันแรกก็คือคนท้องชุดโกโกวานะคะ อันนี้เป็น เดี๋ยวขอวนไปดูก่อนนะคะ เดินไปดูก่อนนะคะ อุ้ย อุ้ยเหมือนเราเข้าได้เลยนะเหมือนเราเป็นเด็กตัวเล็ก ตัวเล็กเข้าได้ แล้วออกไม่ได้ด้วย <laughs> อันนี้คือ อุ้ย ดูนี้ลืมดู นี่คือเกมไว้สำหรับตีแตงโม เป็นตลาดฮาโลวีนจะสร้างไม่เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเล่นให้มันมาให้เด็ก อันนี้โปสเตอร์ระบายสีเล่นกันสามคน อันนี้เกมห่วงยาง เกมโดนัท แล้วก็มี โอ้ยไหนอะไม่เห็นมีเลย ก็แล้วก็เอิมอะไรนะ เห็ด เห็ด เออ เห็ด มันเป็นเห็ด เห็ดของเล่นเด็ก อันนี้โซนบ้านบาโซนบ้านฮาโลวีนของบาร์บี้นะ โซนเป็นบ้านฮาโลวีน บ้านอย่างเก่าเขาน่าจะเอาของเก่ามาขาย อ๋อ นี่โซนบ้านนี้ยังชอบเลย อ้าว รูปปั้นนี้มาได้ไงคะ อุ้ยชอบมากๆเลยทุกคน คือชอบมากๆ ที่จริงชอบอันสีแดงมากกว่า มันสวยเพราะว่ามันเหมาะกับทำละครก็อดซิลล่า ไปยืมเอาไปแปะให้อันนี้คือ มีหลายโซนด้วยนะทุกคน อ่ะ กดไม้กวาดไว้ก่อน แต่ตกแต่งเพิ่มได้ด้วยนะ เพราะว่าสร้างยังไม่ไหว มันเหนื่อย แล้วก็ร้านบัวลอยค่ะนะคะ เป็นร้านบัวลอย แล้วมีร้านส้มตำด้วยนะคะ ส้มตำ มีไก่ย่างแต่ไก่ย่างมันไหม้หมดแล้ว เพราะว่าไก่ย่างจากมาเลเซียค่ะ <laughs> แล้วก็มีไปทางนู้นได้เลย โอ้ยนี่ร้านส้มตำของพี่พี่รัศมี แล้วก็มี แล้วก็มีครกนะคะ ครกไม่ต้องตำเองเลยนะ ตำแบบสู้ชีวิตเลย ใช้มือตำหรือประตูนี้ก็ทะลุได้อยู่เพราะว่าดีมากประตูของที่ฉันทำน่ะ แล้วก็อันนี้ทำที่วางเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ พี่แนะนำให้ใช้ทำนี้นะคะ เอ้ย เอ้ย เจ็บหลังคาก็มีนะ แต่อันนี้มันทะลุอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่เป็นไรอยู่ แล้วก็มีฟักทองตั้งฟักทองไว้อยู่ แจ็คโอเลนเทน